ฉันจะดูแลเธออย่างดี แล้วฉันก็จะ พาเธอไปเต้น เอ้ย พาเธอไปเล่นไม่ได้ไปเต้น เอ้ยพูด ท่านนะผม PTY Replay ที่เยทีวีนะผมนะเช่นเคยนะวันนี้อยู่เกม Crisis Action นะวันนี้ก็ เป็นอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับเป็น อีเวนต์ของ Crisis Action นะครับสำหรับวันที่ เจ็ด เดือนธันวาพศสองห้าห้าเก้านะครับผมโอเค โอ้โห รถหลังบ้าน what the fuck โอเคเรากลับมาอยู่อีเวนต์แรกนะเป็นอีเวนต์ของการเติม นะครับ ก็จะเป็น อ่าจะอ่านให้ฟังนะครับโบนัส Night มาแล้วนะครับ เติมเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตั้งแต่สามสิบห้าบาทจนไปนะ จนถึงยอดสูงสุดของเกมนะครับ ก็จะได้รับ อ่า Dark Knight นะครับเวลเก้านะครับ Dark Knight เวลเก้านะ แล้วก็ ขีดหนึ่งถึงสามวัน แล้วก็ จะได้นั่นด้วยครับ G Bat อันเนี้ย G Bat มันเป็นมันเป็นขวานนะเนี่ยมันเป็นขวานของซีรีส์มังกร ขวานซีรีส์มังกรสวยไหม นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับลายมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะ แต่แล้วแต่คนชอบนะผม แล้วก็ในผมอ่านไม่ออกผมก็จะบอกนะโอเคนะครับผมแล้วก็ H H E Grenade นะ เป็นระเบิดขว้างแน่นอนนะผมเป็นระเบิดที่สังหารนะผมแล้วก็ Flash Grenade นะเป็นระเบิดแฟลชนะผมแล้วคุณก็ จะมีโอกาสที่จะได้รับ Dark Knight ถาวรนะเวลสี่นะผมซึ่งผมหวังในวันนี้ก็คือผมอยากได้ Dark Knight มากนะครับ Dark Knight เวลสี่นะผม อันนี้ก็ เอช พี แอล สองพันสิบหก นะครับ จะได้รับค่า จะจะได้ประสบความสำเร็จ จัดคะแนนของ อ๋อ เป็นการแข่งขันนะครับผมใน ปี สองพันสิบเจ็ด ที่จะถึงนะผม แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของทางด้าน เมื่อเติมยอดเงินถึงนะ คุณก็จะได้ เขาเรียกว่าของแต่งตัวนะครับ ก็ไม่ถาวรนะ หกสิบ วันนะผมก็ถือว่า ไม่ค่อยคุ้มมันไม่ถาวรนะผม แล้วก็เป็น เอ ดับเบิลยู พี นะครับ เอ ดับเบิลยู พี กลับมาอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ เอ ดับเบิลยู พี fuck เอ ดับเบิลยู พี อ่ะ ไม่แน่ใจนะว่า เอ ดับเบิลยู พี เอ ดับเบิลยู พี ซีรีส์ไหนเข้ามานะครับ ผมว่าอันนี้สันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่า ผมว่ามันต้องเป็น เอ็น เอ เป็น เอ ดับเบิลยู พี ตัวนี้แน่นอนแน่นอนเลยนะ ตัวนี้ดีไหมนะ ตัวนี้ก็ดีนะ โอ้โหพี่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 ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่เกมทักมานะผมโอเคนะมันจักมันเป็นไรนะผมนะแล้วก็จะได้อะไรไม่รู้หกสิบวันนะครับผมอ่านไม่ออกนะผม แล้วก็เนี่ยทีเด็ดของเรานะก็คือเขาได้คืนชีพกลับมาอีกครั้งนะผม อยากได้นะครับ อยากได้มากนะ อยากได้มากเอาไปลงผีนะผม มันคือ เอ เค ตัวนี้นะผม Super เอ เค นะ Super เอ เค อยู่ไหนเอ่ยลูกอยู่ไหนเอ่ยลูกอยากได้เหลือเกินลูก คือแบบอยากได้เหลือเกินอ่ะอยู่ไหนจ๊ะนี่ไง Super Arrows แล้วก็ เอ เค สี่เจ็ด นะผม เป็น เอ เค ที่มีเอฟเฟกต์ตอน reload mag นะ แล้วก็ ไว้สำหรับฟาร์มผีได้นะ เพราะว่าพลังโจมตีผีเนี่ยนะครับสองร้อย สามสิบสี่นะ เพราะว่าลงผีปานกลางเนี่ยง่ายอยู่นะ เพราะว่าผ่านได้เหมือนกันนะผมอยากได้นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมมีปืนเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถ donate ผ่าน True Wallet ได้นะครับ เพราะว่าอีเวนต์เนี้ยนะครับ จะหมดเขตวันที่ สิบเอ็ด นะธันวานะผมถ้าใครใจดีหรือพอมีงบประมาณหรือแบบรวยอะรวยอะเออก็รับ donate ผมได้นะ ติดต่อเฟซที่ด้านล่างใต้คลิปนะผม ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของทางด้าน เติม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ ก็จะได้รับ Golden S C R A นะครับสักระสักระอะอัคราอะไรวะ น่าจะปืนนี้แน่นอน นี่เลย นี่เลย มันกลับมาอีกแล้วนะ มันกลับมาอีกแล้วนะสกราสกาสกา มันกลับมาอีกแล้ว โอเค นะผม เป็นซีรีส์สีทองนั่นเอง แล้วก็จะได้ market นะ เป็น เป็นหน้ากากนะครับ โอ้ย ไปไหน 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 หน้ากาก หน้ากาก ได้หน้ากากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นอะไรนะผมขอประทานภัยนิดนี้ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ฮะ ไอปืนกงกำไมแล้วเหรอ ไอปืนกงไอเนี่ย ปืนเอเลี่ยนอะที่อะไรวะ ผมไม่แน่ใจที่ให้มันเติม อีเวนต์ตอนครั้งครั้งกะครั้งก่อนอะที่เติมแล้วก็ได้ก่อนก่อนลูกซองก่อนลูกซองก่อนฟูลี่ฟูลี่ใหม่ที่จะออกมาอะไรครับปืนนี่แหละครับ ที่มันจะออกมันมันมาอีกแล้วนะครับ มันกลับมาอีกแล้วนะอยากให้ทุกคนมีว่างั้น คือมันอยากให้คนที่ไม่ทันซื้อเติมซื้อมานั่นเองนะผม เฮ้ยไม่ได้เติมดิเติมแล้วก็ได้ไม่ได้เติมซื้อ เออทำ quest ประจำวันสอง quest นะครับ ในแต่ละวันจะได้รับเหรียญคืนชีพหนึ่งเหรียญเออหนึ่งเหรียญคืนชีพมาแล้วว่ะแล้วก็เคสจีหนึ่งวันโอเคเยี่ยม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 ทำ quest ประจำห้า quest ในแต่ละวันจะได้รับตั๋ววงล้อพิเศษหนึ่งครั้งโอ้โหเย็ดเป็ดแล้วก็แต้มแต้มอัพเย็ดเป็ดมาเลยมาเลยเนี่ยอีเวนต์นี้ไม่ต้องเติมอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ทำนะครับเป็นทำ quest นั่นเอง แล้วก็อีเวนต์นี้ภายในและกิจกรรมนะผู้เล่นจะได้รับแต้มอัปเกรดสองเท่าจากการอัปเกรดโดยใช้เพชร เช่นก่อนจัดกิจกรรมอัปเกรดหนึ่งครั้งจะได้รับแต้มอัปเกรด สองหมื่น แต้ม ภายในระยะเวลากิจกรรมจะได้เพิ่มเป็น สี่หมื่น แต้ม แล้วก็ข้อควรระวัง หนึ่ง รางวัลสองเท่า ได้แก่ สิบ ครั้งเท่านั้นภายในระยะเวลากิจกรรมนี้ สอง จะได้รับรางวัลเมื่ออัปเกรดโดยใช้เพชรเท่านั้น อัปเกรดโดยใช้เพชร อันนี้ไม่แน่ใจนะผม อัปเกรดใช้เพชรนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของซอเซลอะไรเหมือนเดิมนะผม อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะผม โอเค ก็ใหม่ๆก็มาแค่บน แล้วก็นี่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 นะผม ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่มีงบพอดีหรือ มีงบมีงบพอที่จะ สนับสนุนหรือ donate เนี่ยครับช่วยกัน donate หรือยังไงแต่อย่างใดนะครับผมก็ อยากได้มานานนะครับ ถ้าได้นี่จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมเนี่ยครับ อยากได้มานานนะผม อ่าวันนี้เราจะมาทำ เราจะมาทำอีเวนต์อีเวนต์นะอีเวนต์เติมเอา Dark Knight นะครับผมอยากได้นะอยากได้ Dark Knight เวลสี่มาครับถ้าได้เวลสี่แล้วก็คือ ก็ แอโร่ก็ไม่ต้องมา จัดกันไปเลยไปที่เรียบร้อยแล้วอะไรอะไรขอ Dark เถอะครับขอ Dark เถอะครับ ติดตั้งรวดเร็วอันนี้ไม่ติดตั้งครับระเบิดน้ำแรงกว่าแน่นอน โอ้โหอะไรมันขึ้นวะ เอ้ย ไม่เอาสามวัน fuck เอ้ย เอาถาวรได้ไหม no no ยังไม่พร้อมที่จะไป อ้าว ทำไมไม่เป็นซีรีส์มังกรอ่ะ ขวานจีอะไรวะ เอ้ยหรือคิดโอเคครับผมผมอาจจะพูดผิดไปนิดนึง นะครับไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ขวานซีรีส์มังกรนะขออภัยนะที่คงผิดพลาดนะครับ ชื่อคล้ายๆกันเลย <coughs> ให้กูด้วย ให้กูเถอะครับ โอ้ยเสียงหายเลยเนี่ย ให้กูเถอะครับ เนี่ย ดัก เปลซี่ไม่ให้กูไม่เป็นไรโอเคนะครับขอบคุณที่มาดู นะครับอย่าลืมนะใครมีงบประมาณ อยากได้จริงๆอยากได้จริงๆได้โปรดลูก ได้โปรดเถอะลูก มาอยู่กับฉัน ฉันจะดูแลเธออย่างดีแล้วฉันก็จะ พาเธอไปเต้นเอ้ยพาเธอไปเล่นไม่ได้ไปเต้นเอ้ยพูดผิด เออพาเธอไปเล่นอย่างคุ้มเลยบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน จุบๆก็ลองเสี่ยงดวงกันดูนะครับอีเวนต์แรกนะอีเวนต์แรกนะฮะลองเสี่ยงดวงดูเผื่อจะได้ Dark Knight เวลสี่ใครได้ Dark Knight เวลสี่ก็มาลองมาเม้นในใต้คลิปผมด้วยนะผมอยากรู้ว่า มันจะมีใครโชคดีบ้างวะนะฝันนี้สำหรับวันนี้ ขอกลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝันดีที่มาได้ฝันรักแล้วว่า the fuck you